สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางสามฮานอยจะแยกน้อยน้อยพิเศษน้อยปกติแล้วก็ตามด้วยน้อย VIP จ้าแนวทางของวันที่สิบแปดเดือนสาม มีนาคมจะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดมื้อนี้เป็นวันอังคารจ้ะมื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอนจอยคือเขาแล้วก็ตามเคยจะสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้า ผลฮานอยมื้อวานจะสามฮานอยแยกน้อยแยกรอบจ้ะ สำหรับน้อยพิเศษจะเด่นไปที่หกและสาม ผลน้อยพิเศษจ้ะ หนึ่งหนึ่งสามสี่แปด สำหรับหนึ่งสามบนจับผูพาดไปเนาะสามหาสามหกสามเจ็ดสามแปดจับหายสูงมาเลขต่ำเด่นสามรุ่นสามมาจากสำหรับบนพิเศษจ้า สำหรับน้อยรอบปกติ เก้ากับหนึ่ง บริจับหายเนาะน้อยพิเศษหนึ่งสามเนาะจ้ะมาคู่เด่นเลยเนาะคู่เด่น เด่นพิเศษประกบใส่กับปกติเนาะจ้ะสามหนึ่งหนึ่งสามเนาะ สำหรับน้อยรอบปกติจะหาเจ็ดสามหกสี่สำหรับปกติพลาดไป สำหรับน้อยรอบ VIP จะเด่นไปที่เก้าและแปดสำหรับผลจะศูนย์แปดสามเก้าเก้าสำหรับแปดสามน้อยรอบ VIP รอบสุดท้ายจับกูเข่าตรงๆจะมาตัวเน้นเลยเด่นเป็นรูดแปดมาสำหรับหลักเก้าเก้าเด่นเก้ารูดเก้ามาสองเด้งเนาะ โอ้โหเก้าชนจ้ะกับบริจับหายเนาะเก้าเก้าผู้ใดอะไรจะไปจับเบิ่นเก้าเก้าเนาะจ้ะสำหรับแยกน้อยอือหือเก้าชนปกติกับ VIP มาเก้าเก้าเลยมาตรงเป๊ะตรงน้อยพอดีเป๊ะเลย อ่าสำหรับ ฮานอยของเฮาก็คือตามนี่เลยนะจ๊ะสำหรับแนวทาง สามฮานอยของเฮาถือว่าปังอยู่เนาะโอเคอยู่เนาะจ้ะ สายวิ่งสายดูไทยยิบจับไปวิ่งไปลุดกับสองน้อยเต็มเต็มน้อยรอบ VIP มาเด้งๆเลยเนาะจับคู่เขาแปดสาม เน้นเน้นตรงตรง VIP รอบสุดท้ายจ้ะเอาวันที่สิบแปดมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า สำหรับฮานอยมัดรวมช่วงนี้หู้สึกว่า แนวทางยังบ่ค่อยเดินเนาะสำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมของเฮาจ้ะโอ้โห สำหรับฮานอยนี่แอดจอยลงให้สองสูตรเราจะมีมัดรวมกับแยกน้อยจะมัดรวมแอดจอยลงให้สี่น้อยจะเฉพาะกิจถึง VIP จ้าสำหรับแยกน้อยนี่คือให้สามน้อยพิเศษน้อยปกติแล้วก็ตามด้วยน้อย VIP แล้วจ้า ลงให้สองสูตรเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้เนาะขึ้นอยู่กับความมักความชอบมันจะถ่ายมีตัวมักตัวชอบอันนี้ก็คือตามได้เนาะจะถ้าบ่มีตัวมักตัวชอบอันนี้ก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เส้นเดียวกันเนาะจ้า ตามกันต่อจะน้อยพิเศษเลขเด่นวันนี้เด่นไปที่สามและห้า สำหรับฮานอยมัดรวมมื้อนี้แอดจอยได้เลขเบิ้ลอยู่ สามสามสามแล้วก็ตองสี่ เด่นสามโซนกันอยู่สามตัว สำหรับสี่คือตองสี่โซน สี่สามตัว น้อยพิเศษสามจับคู่ สำหรับน้อยพิเศษเมื่อนี้ได้เลขเลี่ยงนะตัวประกบคู่สามสี่สามห้า สามหก สามเจ็ด สำหรับห้า ห้าเก้าอันนี้ห้าเก้าจ้ะห้าสี่ <coughs> น้อยรอบปกติจะเด่นไปที่ศูนย์และห้า หาชน โอ้โหหาเจ็ดหาแปดจ้ะ เขียนผิดล่ะ หาเจ็ดหาแปดก็สิมาเขียนหาสี่ น้อยรอบปกติตัวประกบคู่ของแอดจอยบ่มีบ่มีหาสี่เด้อจ้ะ อ่ะขอแก้ไขนิดหนึ่งเนาะ ห้าเก้า ห้าสาม หาต่อน้อย วี ไอ พี กันก่อนจ้ะ วี พี ศูนย์และเจ็ด สำหรับแยกน้อยศูนย์โซน ศูนย์โซนหาโซนจ้ะสำหรับแยกน้อยของเฮาจ้ะสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮานี่คือเบิร์นสามสามแล้วก็ตองสี่ สำหรับเด่นศูนย์รูดศูนย์ วี ไอ พี จับคู่ ศูนย์หา สำหรับเด่นเจ็ดจ้ะ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง อันนี้คือหาแปดจ้ะ อ่าสำหรับ น้อยรอบปกติห้าแปด หัวที่เขียนห้าแปดเป็นห้าสี่สิมาหาสี่ตัวเขียนผิดเนาะอ่าสำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้ะเจ็ด วี พี เจ็ดสอง เจ็ดเก้า ศูนย์หกศูนย์ห้า ห้าเก้าห้าสาม ศูนย์สามศูนย์สี่ ห้าแปด ห้าสี่ สามสี่สามห้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นก็คือตามนี่เลยจะสำหรับฮานอยเนาะจ้ะเอามักตัวใดชอบตัวใดเปรียบเทียบพิจารณากันเบิ่งได้เนาะอ่าสำหรับแนวทางของเราจะมื้อนี้คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆละกันเนาะจะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้ะแนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบคอยตามเนาะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านโชคดีเฮงเฮงโชคโชคมันมันกันทุกคนทุกท่านจะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามเราจะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเราจะสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า